หมอลำมื้อนี้ก็บ่ได้จ้างมาเด้อหมอลำหามา ขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่บ้าน อาจารย์อาทิตย์พร้อมทีมงานบสุภูสุคน ที่มาร่วมบุญกฐินของเฮามื้อนี้เนาะ โอละนอ แล้วว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วกุกุสันโธโกนะขมโนกัสสโปโคตโมสีสีอริยเมตโยคุณแก้วสามประการ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานให้มาปกให้มาบังให้มากังให้มาลำยามลำ ลอง โอ้ยละนอ พระคุณ เอ๋ย ละแม่นว่าเด้อนายข้าสาธุเด้อสาธุเด้อข้าจะนมดอกแนวถวายบาทบังคมปนมขอนสองมือใส่เสียนเวียนคือหมอสองทั้งสิบนิ้วปนมกันขอบกวยนี่ยำหนึ่งพ่อบานสวยดอกไม้โปสาไทยเทพดากับนั้นละก็ทางคุณขันหาเทียนทองสองเวียนยกสองแขนออกพอดยำย่อนอ่อนน้อยอีกหนึ่งด้วยคุณพ่อบิดาอีกหนึ่งด้วยคุณพ่อบิดากับทางคุณมารดาสวยสู้ดูด้วยจักรพลขวาให้ปัญญากาแก่เบสนาป่าแพทย์ออกบ้านในไฟไก่คุณดอกไม้ในสวยผู้ผู้สะคอยมาเร็วเพียงเทียงทำจำโตคุณเทโวเทวดาถึงสันนี่พงผุดนาป่าขมันแสบสอผู้สาวหมอยเมยน้ำทั้งพระเจ้าแปดมุนสิพันขันให้มันทันเทียมขอแข่งเศร้าซึ่งแต่ผู้ยืนแนมให้ข้าตาเบิ้นคางตั้งกับเต่าสาวแม่ห้างแม่มาแต่ไฟนำสวยพอยเสียงของผมอย่าได้ตกต่ำต่อยโพสเลยจะมีติ่งสุจีอาบวงเลียดนอทำไปนำปองอีกตอนหนึ่งมันสมองของข้าให้ไหลมาผ่านแกงแบงละมันเงินขึ้นดอกวันนี้มื่นเขาข้าพระเจ้าสื่อว่าจักรพลข้าพระเจ้าสื่อว่าจักรพลมันนักทั้งลองอย่าตามเขาเอาแต่แหลมนั่นเด้อแหลมนั่นเด้อแหลมปันเข็มยิบผ้าลมอย่ามีผาฉลาดเลิกซึ่งรู้อย่ามีเปบานคมลมดินน้ำกุสังทัดสีทอละนี่หนักน้ำแบบมาคำสวยปองอีกตอนหนึ่งจักกระพ้นนักลองเดี๋ยวมาเอวเอวเสียงให้สำเนียงจังหวะอละถ้วยควยฟอนย้ำย่อยย้อนไก่สปีงบิงเสินคือกอละเพียเปิ่นถือเป็นแข่งหางคาง กำใส่เวลาใส่ตัวข้างกำใส่เวลาใส่ตัวขันเบืองผู้อายุแยงเงียนแต่เสมอดำอีกตอนหนึ่งงามคือเจ็ดในเลฟอนสตาหิวหลานสาวยการบ้ากับปยำขาเอวลำมือนี้ลำมาลำแข่งเสียงกันมือนี้ลำมาลำแข่งเสียงกันคุณอาทานบนแนบให้แนบน้ำตุขาที่โชกาวิสาดีเขาใส่มาไก่จากกาจะมาไก่ในผิวที่แต่คิวกะทิกละในวันคำพาหมดยามีขาว่ากดจะลงเจอสาธุเด้อสาธุเด้อบุญทั้งหลายทั้งสิ้นไอ้พินมาคือว่าผู้สาวตากะดังก็ลืมยงเหี่ยวยืนลืมยงเหี่ยวยืน อมเพียง หมอลำจีระพาบักแน่ๆบ่นี้ ตีเขาหาสกองสะก่อนแล้วไว้บ่ให้ผู้อื่นมักดอก ให้ผู้เดียวนี่ละมัก <laughs> ก็เดิน10 นิ้วของผู้ขาจักรพลน้อยขอกราบนมัสการ ไปยังพระเดชพระคุณเจ้าทุกโลกทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ต่อรองลงมากะที่ลืมบ่ได้ก็คือคุณพ่อกำนันคุณพ่อยาบ้านคณะกรรมการทุกคำทุกฝ่ายพ่อข้าประชาชนญาติพี่น้องเอ่ยอายชายหญิงเบิดสุผู้สุคนที่มาร่วมการร่วมงานสำหรับมื้อนี้พี่น้องชาวบ้านของเฮาได้รวมจิตรวมใจสร้างน้ำกระทำบุญคือบุญกฐิน บุญกฐินถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ผู้ใดเหตุสั่งได้พลาล้นลื่นเหลือมิฉะนั้นเดือน11หลังจากออกพรรษาปวารณาแล้วตั้งแต่แฮม คำหนึ่งเดือน11หลังจากออกพรรษาแล้วไปหอดเดือน12เพ่งนี่คือถือเป็นบุญที่ศาสนาพุทธของเฮาได้ สืบสานมาแต่เขาแต่เดิมแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าผ้าเห็ดผ้าทำผ้าสร้างจังว่าเกิดมาเมื่อนี้หรือว่าเกิดมาเป็นมือนี้ของพี่น้องชาวบ้านของเฮามือนี้ปีนี้ได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้เป็นวันดีวันเต่าเอาบุญคุณพอคนก็สร้างเนี่ยมาเต็มคุ้มควงความคนไล่มาปานามมาห้องโหบุญโดยเหตุคุณของผมผู้ที่มาวันนี้หมอลำดีมาแล้วคนแซวออกจนดังรอถ้าฟังได้เก้ามือแต่ค่อยจ้องใส่บุญว่าจ้างผมได้แล้วเท่าแก่ก็ดีใจไผกะพากันยกปีพ่อถึงเด่นสิได้เห็นคนโผมาลำซ้ำพันมวนสมควรลาบาดนี้ฟังแล้วให้เบิ่งเอาฟังคักๆเด้อพวกเจ้ามืออื่นสิเสียใจสิเสียดายภายหลังว่าได้ฟังลำหน่อยภายได้ฟังลำข่อยเบิดปีบ่มีเปิดบุญเจ้าเกิดจังพ่อเห็นข่อยแต่ละคืนพวกพ่อแม่อยู่นี่ใครแน่บุญหลายผมเสียดายแต่บ่ทันเห็นคนบ่ได้ฟังคำเว้าคำดักไม้ฟุ้งเจ้ากลับคืนไปเปลี่ยนผู้อยู่เฮือนก็ให้ได้เห็นข่อยผู้สู่คนพวกพ่อแม่ลูกเต้าเฒ่าแก่ที่ตายไป ให้ข่าวแจ้งกันเด้อว่าข่อยมาถึงแล้วข่อยมาฟังลำลองของผมนำแน่แต่เพิ่นนั่งบ่รู้เห็นข่อยโอลำเพราะว่าบุญเพิ่นน้อยตายก่อนมาท่านเห็นพวกที่มีชีวิตอยู่ฟังวันนี้เดือนละที่ปีละครั้งฟังลำยาสิปากคิดเบิ่งยากห้อยสั้นกระดานหนาฟ้าฝนอดสาทนทุกกันแดดกะกันเผาหัวเอาตัวลัดแลนซ้ำปานมาอดสาขัวเขียวคืนบืนคำอยากได้พบมาลำข้างพงนบพองไหวเงินจ้างกะพองขอ จนตาสวดหมอลอดได้ลองต่อคอนบผมจึงลงราคาได้ผ่านมาเห็นหน้าวันนี้มาถึงแล้วให้ฟังเอาหรือสื่อสิทรงหรือสะเฮียงดีให้ซ้ำใดแต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้โจทย์ไล่ทำกันผมเสียนมาหาคู่กันวันนี้ว่าจังได้เท่า มาคือเอาข่อยกับเจ้ามาเห็นคักแถวบ่ได้มันสิเป็นส่งซะบ่ล่ะขอซ่อมบ่
ทุเรียนเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ย น้ำแข็งก็ได้ลุยแล้วข่อยแดดก็ได้ลุยเกิดมาเป็นหมอลองหมอลำแล้วพอแห้งแล้วเนาะ สู้ เฮ็ดจังได๋สันลูกไก่ตีมันก็ต้องตีคือพ่อคือแม่มันไม่ฉะนั้นเกิดมาเป็นหมอลองหมอลำ
โอ้ยสมบูรณ์ดอกแรง
เมื่อนี้สิแม่นกลางเว้นกลางคืนก็สร้างแต่คืนทานมาเฮาต้องสู้อย่างเดียวแม่นบ่ต่างคนต่างพึ่งผ้าอาศัยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามัจฉาพึ่งมามีต้องพึ่งเจอเป็นของกูกันของธรรมดาอยู่แล้วเนาะน้องอาเนาะมีฉะนั้นมื้อนี้บุญไหลสายเย้าบุญฮอดกอดมันบุญมาภาลาทรงจังได้โง่โค้งจังได้อวยโค้งมาลองมาลำให้พี่ให้น้องทั้งอำนาจเจริญ ผ่านไปผ่านมาลำบ่ว่าสิเป็นของ เรื่องนกท่าแน่มุกดาหารแน่กาฬสินธุ์แน่เที่ยวไปเที่ยวมาแต่บ่เคยได้แวะลองแวะล่ำให้พี่น้องชาวบ้านเฮาฟังจักเถื่อพี่น้องอยู่บนเส้นทางมองนี้20-30 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นลูกเป็นเต้าชาวอำนาจเจริญ โดยตรง เป็นหมอลองหมอลำเกิดได้ใหญ่มากเจริญอยู่ทั้งอำนาจเจริญของเฮามีฉะนั้นเมื่อนี้บุญไหลสายยาวบุญฮอดก่อนมันบุญมาผลาทรงจึงได้โง่คงมาลองมาลำให้พี่ให้น้องเฮาเมื่อนี้ถือว่าทำบุญความสะอาดตักบาตรหอมขันมีฉะนั้นข่อยกับเจ้ามาเห็นกันแล้วเมื่อนี้กานานที่ปีเถือตั้งแต่สมัยลำสิ่งวันต่อไป โอ้ลุยกันกระหักเนาะ ตอนนี้เฮากระตกมากเป็นสาวกว่าเก่าเป็นบ่าวกว่าเก่า <laughs> เหลือรุ่นนี่ล่ะอนุรักษ์วัฒนธรรมของเฮามีฉะนั้นมาเมื่อนี้ให้ดีพี่พร้อมจังใดก็ตามแต่ฝากน้ำพ่อน้ำแม่ฝากน้ำพี่น้ำน้องของเฮาพิจารณา สีตีนยอมพลาดนักบาดยอมหลงหงคำยอมถือบ่วงควายบักเทายอมตื่นไทยปลาไหลยอมตื่นลันกันยอมตื่นเธอเกือยอมตื่นทานหัวลันกันยังตื่นตะเกียงสิภาษายังได้หมอลำยางดอกสองขาสิภาษายังได้หมอลำยางดอกสองขาตั้งแต่ควายไทยนาสีขาก็ยังลม ปิดจิลผ้าเอ๋ย ตั้งแต่นมในเสือตั้งแต่นมในเสือกำลาย ก็ยัง เหี่ยว เที่ยวก็ได้แต่เที่ยวเที่ยวก็ได้แต่เที่ยวขันมักมือบ่เขามีแห้งได้บอนจังได้ พนักเอ้ย โอ้ยโอ้ย ลัน นา ฮะสำหรับข่อยกับเจ้ามือนี่กะลอกกะล่ำเฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันคล่องเฮ็ดให้มันถูกต้องแต่ว่าอารับรองของโตเจ้าของบ่ได้ออกเนื้อออกตัวไว้สักวันซ้ำนี่สักวันขอบบุญขอบคุณเด้ออีแม่แม่ครัวของเฮามาฮอดมาถึงเพิ่นก็หาข้าวจีมาให้กิน โอ้แซ่บแซ่บข้าวจีก็มาทางอุบลพุ่นละเพิ่นว่า ก็เบิดอยู่3,000ก็ยังว่า <laughs> มันฮ้อนเนาะมันหิวเนาะ นั่งไปนั่งมาเขาขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ครัวเด้อที่หาข้าวหาน้ำมาให้หมอลองหมอลำกินอย่างยิ้มน้ำซ้ำล้านมื้อนี้เขาปิเขาจี้ก็แซ่บแซ่บฮะบาดนี้หมอแค่เดินก่อนอีกจักก่อนหนึ่งสักวันจะกวยหาหมองลงให้หมอลำผู้หญิงขึ้นมาต่อ บ่ตายตาเหลือ ผู้บ่าวเหลือผู้เดียวนี่ล่ะเป้าแค้นก็ได้ ไปบางมือก็หากินน้ำกินสุดนี่แหละอีแม่ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยไปล่ำอยู่บ้านท่าลาดบ้านพ่อใหญ่เฉลิมพลพุ่นละ หากินน้ำกินสุดนี่ละผู้ขาดก็ได้ อันดนตรีบ่มีหรอกมีแต่หมอแค้นนี่ละว่าสันละว่า ไปเทื่อที่11แล้วบ้านนั่นเอาแต่ลำแค้นว่าสัน
ค่ามอเตอร์ไซค์เนาะ ยังก็นั่งตากแดด
แม่นบ้านด้านนางก็ตกบทคงตกบทคงมาล้ำพุ่งเจียวย่อยตกบทคงมาล้ำพุ่งเจียวย่อยแก้วเธอเล็กเธอหน่อยมาลอยเจ้าบ่เศร้าคอยมักเจ้าเบาอยู่พันผมสงสารคนแน่เด้อตอนนี้สั่งเข้าไอ้เผาพันยันสั่งใจก็หันจูบเจ้าคือน้ำที่พี รักพี่มันสามีถูกแบบ
เอามึงยัง
รักพี่มันสามีถูกแบบรักแสบแสบเหมือนอามิขีดขา ปวดช่วยยาให้มวยมรณา ปวดช่วยยาให้มวยมรณาจงให้ความเมตตาพระอุดทนจนเดือสงสารละเพเถิดน้องแก้วสงสารละเพเถิดน้องแก้วรู้สึกแล้วนี่ข้อผิดข้อที ทุกอย่างมันก็ช่างอับปีทุกอย่างมันก็ช่างอับจนพี่จากกับคนได้แต่มองแล้วมองเธอจะไปหันหน้าอีกหน่อยเธอจะหันหน้าอีกหน่อยยิ้มน้อยน้อยพี่จะคอยชื่นชมรักพี่ไม่มีทางชื่นชมนะรักพี่ไม่มีทางชื่นชมไม่ให้เธอตมจะต้องสมใจปองมาที่น้องมาสีทองไทยลามมาที่น้องมาสีทองไทยลามมาคือน้ำบอกแล้วมีสู่อยู่บ่นอนาบแต่พอบ่มีผู้พูนปานนับแต่พอบ่มีผู้พูนปานทรมานนวลใจปานอ่อนในนนเนื้อขอไปเสือไปสุนสุมใดบ่ขอไปเสือสุนสุมใดบ่พอใจกันต้องยิ้มทียิ้มตัวหนึ่ง ขอหนึ่งถึงเธออยู่ตลอด ขอหนึ่งถึงเธออยู่ตลอดพี่ขอนอนกอดสักก็จะได้ไหม พี่เองไม่คงหิงน้ำใจนะพี่เองไม่คงหิงน้ำใจจะปิดไฟเปิดไฟก็ตามใจแม่คงอ้าวรำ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 ละกะชับเข้าไปร้องรำเพลงตายยกแขนให้มันสูงส่ง ยกแขนให้มันสูงสูงแล้วค่อยม้วนกลับลงให้เหมือนหงลำแพนเสียงแคนเดินเข้าจังหวะ เสียงแคนเดินเข้าจังหวะชัดชัดชาคำบ้า งามคำไม่ต้องคำเบียงไงมาเป็นผู้พี่ใจมันไหนกังวล พระมงยาทนงเธอตัวยืนยิ้มยืนยัวยี่จอกยี่วันเอาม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 า เอาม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 าแล้วจะหมดเวลาเราต้องมาเร็วไว ขึ้นช้าคนอื่นจะแจ้งไป ขึ้นช้าคนอื่นจะแจ้งไปกลับไปนั่งรอให้ใจจะขาดร้อนก่อนมาที่น้องมาที่น้องโบราพี่บุกี ที่น้องโบราพี่บุกีทำแต่มีทอนนั่งคำแต่มีทอนและประนมเจ้าบ่ไปประนมเจ้าแต่บ่ไป
ว่าสกอนเขาเจ้าล่ำอยู่หมองรถเก๋งสาวก่อล่ำอยู่กับเพื่อน
อันหมอลำก็ยันแต่แดดบาดนี้ สีหน้านวลมวนมัวลงก่อนเท่านั้น นะ อันสวดจักบาทเนี่ยพอมีแห้ง จังสั้นเนี่ยไม่ล่ะเห็นว่ากระไดเนาะได้ยินเสียงตบมือแล้วมีแห้งเลยที่หมอลำหมอลำกระไดอีแม่อ่ะเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงสะก่อนเนาะถอดเนาะ เป็นตาบ่เป็นตารอดบ่ เบิ่งเอาได้อีแม่ได้ขออนุญาตได้อาบ อย่าเดินเขาน้ำเอาอยู่หมอลำผู้หญิงกระได
พัดลมมาเปิดให้เพิ่นเนี่ย
ค่ะ พัดลมเราก็เปิดให้แต่ละนั่นละ หมอลำกับบ่เป็นหยังดอกมื้อนี้เราจ้างหมอลำ มาตากแดด แดดเดียวหมอลำแดดเดียวจักหน่อยก็เกียม จะมันสิทอดแซ่บข้างเนาะ ใกล้สิเกียม ฮ้อนเนาะพี่น้องโอ้ยมีเท่านี้บ่บ้านเฮา
ท่านได้ตื่น
เพิ่นไปหม่องอื่น
ท่านได้ตื่น
โอ้ว่าให้ได้ตื่นไปเกี่ยวข้าวก็มีติแต่ว่าก็โอ้ซ้ำนี่ก็ดีใจล่ะค่ะ แต่ว่าอย่าฝากเมื่อนี้จากกันเด้อแม่เด้อ ง่วงนอนก็เว้นก็อดเอาสักก่อนมื้อนี้เพราะว่าบ่หลายเนาะ คันที่แม่เฮาเมื่อแล้วก็เลี้ยวเด้อบัดนี้หมอลำก็สิเมื่อคือกันได้บ่มีหมู่เนาะ ค่ะก่อนอื่นสิไปนามาหลังไหว้อ้อยย่อคู่ซะก่อนเนาะ เฮียนมีพอกอมีคู่กีกับปูยังมีวาดปูสาหาเรื่องหาไล่ เมื่อนี้ดีใจหลายเนี่ยมาล่ำสิบสองสลองการสลองงาน อาจารย์อาทิตย์เพิ่นกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้เอิ้นได้หามาล่ำซอยมาท่านเสียงน้ำพี่น้องบ้านเฮาเมื่อนี้ เมื่อนี้เป็นบุญกฐิน พี่น้องบ้าน จักจำชื่อบ้านเราก็บ่ได้ บ้านค่ำเคลื่อนเขา เคลื่อนนี่นะเอาพี่น้องบ้านเฮาฮู้อยู่ดอกเนาะ บ่ค่อยได้มาแล้วบ่ค่อยคุ้นจำได้แน่แต่โรงเรียนนะ
ว่าเพิ่นไปสันเขาบ่วะ
โอละนอ
นั่นละ ไม่ได้
แล้วว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วกูกูสันทังกูนาคมนังคาสปังโคตามังสีเอ้ยสีสีริเมตยังทำให้เจ้าธรณีอีสวนหน้าไล่ล่ามาสุมเมฆลา คุณชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญแล้วคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลื่อม ในคืน นี้
ไปได้นะไปได้กี่ดิน
โอ้ยละนอ นวล เออ
ไปก็ไปได้รถ
แม่นว่าเดี๋ยวนี้สาธุเด้อข้าสิย่อมือไหวคุณผู้ยาวยานคุณอาจารย์ผู้กยกใส่เก้าถวายไว้ที่สูงแม่นจังได้ให้มาจุงทนข้าปัญญาไว้ไล่เรียนคุณพระพุทธสิยกขึ้นใส่หัวคุณพระธรรมสิยกขึ้นใส่เก้ากุสังฆราชเจ้าให้มาเข้าซอยกันนบเด้อแม่นบถึงคุณนาคน้ำแก้วแก่นแดนไก่ขอให้นำมาไข่ปองทวนขวัญเบาคุณหมอเท่าเชิญชวนอวนหมู่ขอเจ้าโมมาผมพำเสียงด้วยแห่เรื่องแสนดีทางสมชนได้ย่อมือนบขอบคุณผลเจ้าคนนั้นละคุณพระเสาสุขพร้อมสุขความจันทร์ขันยอเด็ดพูดประหัตติดพร้อมมาเข้าฝ่ายแขนผู้ข้าแงนเป็นแบนมือให้งามคือหงนางกินร้อนฟอนเฝ้าทางก่อนยาให้มันค่าข้างให้หลงทางใจจะให้มีหลายผู้เฝ้าเศร้าแจงแจงนี้ สาธุเด้อข้าสินบน้อมนิ้วถวายบาทกีสาคุณครูบาผู้ศิษย์สอนไว้นางขอบาทประนมก็ได้ฟอนแอวมือนี้แล้วสิลำสู่แข่งขันคุณเก้าชั้นตลอดแม่มันดาทั้งบิดาผู้เป็นคนเลี้ยงเคียงคู่ขาอาจารย์เขียนขีดประดิษฐ์ก่อนแต่งแต้มแนมขามือหลำบายถูกกามคุณแห่พระไตรรัตน์นางสิย่อมือนบสู่ทางเดือทานลำงานนี่มาลำดีเขาสายะกายขี้หน้าเสียปีแก่ไผ ขอให้ได้ไปไหลเรือนปลาลมให้ทุ่มทงดังสาลือคุ้มฝ่าเทว่าพร้อมพระอินทาทางโลกย่อมพีบานอยู่หมออุบายกวางลำมองกุดนางน้ำนางเมธรณีคุณฤาษีเมกะลาหายุ่งแก้วแววว่าเรื่องมณีโชกวดแกงโก้ยแกงปูกะพลังฟอนกวนไก่มือนี่ได้ลำแข็งแพงฤทธิ์มือนี่ได้ลำแข็งแพงฤทธิ์บนได้ติดไปย่อมข้าให้เรียนคือกรุงรอย่อมือน้อมพนมก่อนและว่าอยู่ในใต้ท้องฟ้าให้ลือขาตัวแดงแข็ง ถูก ถือแห้งหลายห่านสิหักเด้ เนาะก็คืออยู่พุ่นได้ไปแต่เย็นกว่าเนาะแม่เนาะ ค่ะก่อนอื่น
บ่เป็นห่านพ่อห่านแม่ไผดอก ห่านอาจารย์อาทิตย์ฝุ่นดอก
เหตุบาปแล้วหลายเห็นว่ากระไดเนาะ ค่ะก่อนอื่นสิไปหน้ามาหลัง10 นิ้วของหมอลำจีระพาขอกราบสัมมาคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมือง แล้วก็ขอกราบนมัสการไปยังท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ซึ่งเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ต่อรองกันลงมาขอกราบขอไหว้ไปยังคุณพ่อคุณกำนันคุณพี่ผู้ใหญ่บ้านรูปหล่อและก็คุณพ่อคุณแม่เอื้อยอายชายยิ่งที่มานั่งฟังร้องฟังล่ำอยู่น้ำกันเมื่อนี้ฟังล่ำใส่เดือนหงายเนาะพี่น้องเนาะตารางกะห่อนพอแห้งแล้วแต่กะสิไข่แน่ก็อยู่ทั้งห่านอยู่ดอก ทั้งห่านนี่ที่ทั้งห่อนทั้งเอายืนซื่อๆกะห่อนพอแห้งแล้วล่ำพร้อมยอดพร้อมแห้งห่อนนี่แม่เอ้ย ห่อนจังไหนก็อดเอาละเนาะนั่นบนส่งสีดีละบ่บะเนี่ย พัดพุ่นให้ลงไปทั้งตารางแล้วแน่เพิ่นก็ห่อนคือกันตารางก็ได้
อย่าให้พัดไปไกลแล้วดอกขยันเราก็เจ้าเป็นลม
ช่วงแรกก็สิหอมอยู่ฉีดน้ำหอมอยู่แต่ว่าขันโดนไปมันก็สิกินแปลกๆก็สิมีแน่ล่ะเนาะ ข้ามือนี้จีรพาดีใจหลายบุญหลายสายยาวมาร่วมกันร่วมงานพี่น้องเพื่อนได้สร้างน้ำกระทำบุญเสือว่ามีบุญจะได้ทำบุญเสือว่ามีบาปจะบ่ได้ทำบาปนี่แหละเพิ่นจังว่า